นี่ก็คือพระมหาสิทธิโชคนะครับนี่พิมพ์ขี่อะไรครับพี่
สิทธิโชค อ่ะ อันนี้
ขี่ช้าง
ไม่รู้ขี่อะไร
ของหนูใช่ป่ะ
เออ
ของหนูขี่ช้าง
ขี่ช้าง
ขี่ช้างครับ
ของผมน่าจะรัตนบัลลังก์สมาธิ
เดี๋ยวอ๋อ
โทษนะเดี๋ยวโทษ
ครับพี่เจอตามสบายครับพี่ นี่ผมถืองี้ดีกว่าจะมันหลบแสงได้ง่าย เพราะว่าอยู่ในกรอบจะถ่ายลำบาก อันนี้ก็ สมเด็จพระมหาสิทธิโชควัดเกตุมดีนะครับ
ครับ
ปี27นะครับพี่เนาะที่ออกจากกุมานะครับ หลวงพ่อก็ให้ผมองค์หนึ่งหลวงพ่อใหญ่ก็บอกว่าเก็บไว้ให้ดีนะ พอเสร็จพิธีปุ๊บผมขับรถพาหลวงพ่อสมบัติไปไหนเนี่ยผมก็วางไว้หลังตู้ หายอย่างที่หลวงพ่อใหญ่พูดจริงเลย หายเลย ผมก็บอกหลวงพ่อสมบัติหลวงพ่อครับพระผมหายครับหลวงพ่อ ผมก็บอกเดี๋ยวหยิบให้ใหม่เดี๋ยวให้ใหม่ ตั้งแต่นั้นยังไม่ เคยหยิบมาให้เลย ตอนนั้นศึกเป็นลูกศิษย์วัด ก็ขับรถให้หลวงพ่อสมบัติ เป็นงานว่า พอหลังจากนั้นผมได้พระที่ไหนผมไม่เคยไปวางไว้นั่นเลยเด็ดไม่วางเด็ดขาด เขากลัวหาย สวยนะครับเนี่ยพิมพ์ขี่ช้างอ่ะเต็มองค์เลย
ครับ
ครับ และสองโอ้นี่ฮะพี่โอ้แจ๋วเลย เจ้ามาองค์นี้ใหญ่จังครับพี่
องค์นี้ก็หลวงพ่อใหญ่ให้ตอนที่เปิดกุ
ที่ออก ไปกุแล้ว
ครับที่เปิดกุแล้ว
พระเดชพระคุณท่านประสิทธิให้ ท่านบอกว่านี่นะ ได้จากความสำเร็จของเราอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้เราไปเช่ามานะ
ครับ
จะต่างกันนะหมอ
ตอนนั้นรู้สึกว่าให้ท่อง มรรคแปด
อ๋อ
ครับให้ท่องมรรคแปดใครท่องได้ก็จะได้องค์หนึ่ง
ครับ ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้รวมในกุด้วยก็รุ่น100 ปีแล้ว ให้กุตอนนั้น70นะพี่
ในกุที่แรกที่ฝังไว้ก็ประมาณ70
ครับ
ปี
เข้าห้องน้ำไหม
นี่บวก30
ก็ได้เป็นร้อยละ
ฉี่ไหม
100 ปีแล้ว
ไหมครับ
เพราะว่าองค์เนี้ยสร้างเมื่อสมัยพระธาตุรุ่นแรก
พระธาตุองค์แรกเลย
ฉี่ไหมครับ
องค์ที่สององค์ที่สององค์แรกเป็นไม่นับ
องค์ที่สองอ๋อ เป็นเนินเฉยๆ
เป็นเนินเฉยๆนี่เป็นองค์ที่สองคือ9
อ๋อ
วา
ครับท่านพ่อสร้าง
9 ท่านพ่อสร้าง
ครับ
อันนี้อยู่ในกุเจดีย์แรก
อืม
ฮะในกุเจดีย์องค์แรกเลย
อ๋อเพราะพี่เข้าไปนี่
ผมเข้าไปเนี่ยรูปถ่าย
โอ้บรรยากาศเป็นไงพี่
นะฮะ
มันบรรยากาศข้างในเป็นไงพี่
อับชื้น้
โอ
ครับ
หายใจไม่ค่อยออก
หายใจไม่ค่อยออกแล้วตอนนั้นน่ะมันดึกมากแล้วเขาก็เจาะไปหา หาตั้งแต่เช้า3 โมงเช้าจนกระทั่ง4-5
อืม
ทุ่มยังไม่เจอ
อืม
หลังจากผมเขาขอพระเพิ่ม2 องค์ผมก็ขอเสนอหลวงพ่อใหญ่